ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ้ยจำปาดง นี่นะคะผู้คนก็มา ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำบุญที่วัดนะคะ เพราะว่านี่เนาะ
อันนี้น่ะรอบอันนี้น่ะพี่จะเกณฑ์เจนอัน เฮ้ยได้ไม้กวาดน้อยๆใช่เหรอโอ้อยู่นี่แบบนี้ เดี๋ยวสร้างเอาไหม ได้อยู่อันไหมเอาไหมเนี่ย
นี่นะคะก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ไปกวาดนะคะ อุโบสถนะคะเนาะ กว้างมากเลย พากันทำนะคะ คนที่กลับบ้านก็กลับคนที่ทำก็ทำนะคะ ใจบุญสุนทานนะคะ ได้บุญได้กุศลกัน ให้มันสะอาดเรียบร้อยอยู่เนาะ นี่นะคะ FC เอ้ยนะคะ โบสถ์วัดบ้านกกตูมนะคะ ลงมาทางวัดถูกคุ้มนะคะ ถูกคุ้มอีกแล้วนะคะ5 วันนะคะ ถ้าถูกคุ้มนี่ต้องเป็น5 วัน เราก็นะคะได้ลงมา เพราะว่าพระนะ พระก็เยอะอยู่ ก็เลยลงมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ชาว ได้บุญได้กุศลกัน ลงมาก็บางทีก็รดน้ำต้นไม้นะคะ เพราะว่าตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ แดดเริ่มออกแล้ว ฝนก็จะหมดแล้วล่ะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ มา บางคนก็นะคะเนาะรดน้ำต้นไม้ ตอนนี้แสงแดดออกจ้าแล้ว แสงแดดออกแล้วก็คงจะได้ รดนะคะ น้ำดอกไม้นะคะ ลงมาทางวัดก็ช่วยกันช่วยกันนะคะ หิ้วคนละ คู่สองคู่ <laughs> คือว่าทำลายแล้ว
ลงมาสู่
เพราะได้ห้างแตนอยู่บ่หันน่ะพัด โอ้เนาะ มีรังแตนด้วยนะคะ FC
ปิวลงมาแล้วไม่ต่อยกัน
มีรังแตน เราก็กลัวแล้วเนาะ เดี๋ยวไปทำความสะอาด เดี๋ยวก็คงจะ มา เราก็ ช่วยกัน
ต่อยหูคิ้วจ้ะ
<laughs> ย่านอยู่ได้เนาะ โอ้
ลาบอันไหนเลย
ขอโชคขอลาภเนาะ พัฒนาวัดสร้างบ้านแปลงเมืองก็มาพัฒนาวัดแล้วก็ สิได้แล้วเนาะ นี่นะคะ ทำบุญไปทำบุญ เพราะว่ามันมีฝุ่นเกาะนะคะเนาะทางขึ้นโบสถ์ ช่วงนี้ยังไม่มีใครนะคะมา โบสถ์สักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลนะคะ ตอนนี้ เข้าพรรษาแล้วก็ไม่มีใครมาโบสถ์แล้ว ต้องออกพรรษานะคะ ก่อนเข้าพรรษานะคะ จะมีพระนะคะ มาโบสถ์ประจำ อยู่ที่วัดแห่งนี้เนาะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ บางคนก็นะคะ ปัดกวาดนะคะ กุฏิ นี่ก็ศาลาการประเรียน ยามบุญยาม ทำบุญเนาะ มันก็แคบแคบนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูต้นโพ ว่าจะหาต้นโพ เล็กๆเนาะ เอาไว้ไปปลูกที่ถ้ำภูหลวงนะคะ ไปดูกันว่ามี หรือเปล่าเนาะ แต่ก่อนลงมาทางวัดมีนะคะ ต้นโพ มันคงจะเป็นต้นโพใหญ่อยู่บ่นี่เนาะ ต้นน้อยๆนะครับจะเป็นโพใหญ่หรือว่าต้นไฮอยู่บ่นี่เนาะ เหมือนต้นโพอยู่ สวยๆงามๆอยู่เนาะ โอ้ผู้ใหญ่ก็ประกาศให้นะคะไปร่วมทำบุญอีกแล้วนะคะได้ทำบุญทำกุศลกัน ลงมาทางวัดก็อ้าวต้น มีหมากด้วยนะคะต้นโพ ถึงได้ยินเสียงนกเนาะนกก็มาประจำ ทางวัดนี่เนาะ เป็นอันนี้จะเป็น กล้วยไม้เป็นกล้วยไม้ก็สวยอยู่เนาะเพราะว่านะคะ ใหญ่แล้วหลายปีมาแล้วเนาะเคยเอาลงมาปลูกนะคะ มาฝั่งนี้ก็จะต้นกระท้อนนะคะต้นกระท้อนก็ใหญ่ใหญ่ นี่ก็เป็นนะคะสมุนไอ หัวปีกบางเนาะ ก็สวยอยู่ โอ้มัน มองไม่เห็นแสงแดดเนาะ ต้นกระท้อนใหญ่ๆนะคะกินได้ทั้งปีนะคะถ้า ดกมากเลยนะคะเพราะว่าต้นใหญ่ใหญ่ สนามเด็กเล่น ว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะยังมาโรงเรียนอยู่ที่ใต้ถุนศาลาการประเรียนอยู่นะคะตอนนี้ยังสร้างไม่แล้วเสร็จอยู่นะคะ FC เอ้ยเนาะ ผู้คนก็ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนานะคะโบสถ์ เพราะว่าฤดูฝนนะคะฝนตกใส่มันก็เลยเนาะ ดินกระเด็นกระดอนใส่ก็เลยได้พากันนะคะ ช่วยกันพัฒนาได้บุญได้กุศลกัน เดี๋ยวเราก็ไปใส่บางทีก็ใส่ปุ๋ยนะคะเอารถเข็นมา เข็นปุ๋ยมาใส่ต้นไม้นี่แหละให้มันสวยๆเนาะ ทำบุญด้วยกัน นะคะหลายคนบางคนบางท่านก็ ใส่ปุ๋ยแม่บุญถินก็มานะคะทำนี่เสร็จแล้วก็จะไป บางทีก็เอารถเข็นนะคะมาเข็นปุ๋ยนะคะปุ๋ยคอกนี่แหละมาใส่ ต้นไม้ให้มันสวยๆงามๆก็เกิดออกดอกออกผล โบสถ์ ช่วยกันพัฒนาให้มันสะอาดนะคะเนาะชะล้างสิ่งสกปรกออกไปนะคะเราลงมาทางวัดก็ร่วมด้วยช่วยกัน นี่นะคะออกดอกอีกแล้วนะคะดอก ดาวเรืองนะเขาก็เอาไว้ เก็บเอาแถวแถววัดนี่แหละเนาะขึ้นไปบูชานะคะ ข้างทางวัดนะคะเราก็ปลูกไว้ตอนนี้ก็กำลังเริ่มแล้วออกดอกออก สวยๆงามๆอยู่เนาะ ก็มีนะคะ เยอะอยู่เนาะ ปลูกรอบๆบริเวณวัดเลยนะคะ ผักวงผักหวานเนาะก็เราก็ช่วยกันก็ได้อยู่ได้กิน ดอกไม้ก็กำลังแตกออก กว้างขวางมากเลยนะคะ วัดบ้านกกตูมนี่แหละเนาะ เราก็ถูกคุ้มเนาะถ้าเราไม่ ถูกคุ้มบางทีก็ไม่ได้ลงมานะคะ5 วันก็เวียนกันไปนะคะ5 วันก็มีคุ้มมันมีทั้งหมดนะคะ7คุ้มเนาะ7คุ้มด้วยกันนะคะ คุ้ม ของแม่บุญถินนะคะ จะเป็นคุ้ม รัก อิสระ <laughs> ร่วมพัฒนาประชาสามัคคีนะคะ สันติสุขนะคะ คุ้ม บ้านน้อยนะคะ คุ้มสันติสุข คุ้มรักอิสระ โอ้ มีหลายคุ้มเนาะแต่ของแม่บุญถินจะเป็นรักอิสระนะคะ เพราะว่าเขาก็เนาะ มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็พากัน ตั้งชื่อคุ้มนะคะ คุ้มโน้นคุ้มนี้นะคะ ก็พากันทำ ก็เวียนมาเนาะเพราะว่าพระนะคะมาจำพรรษาเยอะก็เลยเราก็เลยได้ นะคะ ถ้ามาน้อยเนาะถ้ามาน้อยหรือว่าไม่แต่งคุ้มนะคะ บางทีก็ บางคนก็ไม่ได้ลงมาเนาะ ถ้าถูกคุ้มนะคะ ต้องได้ลงมากัน ถ้าไม่ลงมาก็ฝากนะคะ ฝากนี่แหละเนาะนี่แหละชาวพุทธของเรานะคะ บางทีก็ ถือกับเป็นการ บังคับเนาะ <laughs> ถ้าไม่บังคับบางทีก็น้อยเนาะ ของอยู่ของกินทางวัดบางทีก็น้อย แต่ถ้าเราแต่งคุ้มแต่งอะไรนี่มันจะเยอะเนาะเพราะว่า ช่วยกันช่วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ